ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງນ້ອງສຸກสาวลาวใต้พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สาวสุกแต่งตัวผิดปกติเนาะ <laughs> สาวสุกมางานดองพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าดองนี่หันสิเป็นดองตอนนั้นเจ้าบ่าวเนาะ ทางเจ้าบ่าวเพิ่นผูกแขนก่อน เพราะว่ามันสิบ่แม่นเฮือนเจ้าสาว มื้อนี้เฮาก็พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่ง พา FC มาเบิ่งบรรยากาศอยู่ในดองเนาะพ่อแม่พี่น้อง มันก็สิบ่ครึกครื้นปานใด แต่ก็เฮาสิเข้าไปในงานเด้อพ่อแม่พี่น้อง ไป เอื้อยน้อยลาวก็ถ่ายคลิปคือกันพ่อแม่พี่น้อง
ນີ້ເຂົ້າໄປໝ່ອງເອື້ອຍແວ
ມາຟ້ອນລຳວົງຫະ
ໝ່ອງເອື້ອຍແວຫະ.
ມີເຊ ສາວຝົນວ່າມີເຊ.
ບໍ່ເຊເດີມື້ນີ້ ບໍ່ໄດ້ ອັນນີ້ເຂົ້າໄປ.
ເອົາ ກໍຖືວ່າເປັນກຽດມອບຄວາມສຸກສະໜານສາສຽງເພງ ເປັນບັນຍາກາດທີ່ບັນດາທ່ານຜູ້ມີກຽດທັງພີ່ທັງນ້ອງເຮົາຮັບປະທານອາຫານເນາະ ເພື່ອເປັນກຽດສິລິມົງຄຸນທາງເຈົ້າບ່າວ
ສະບາຍດີ ມາກັບສາວຝົນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ຄອບຄົວໃໝ່ເນາະ.
ສາວຝົນງາມເລີຍ.
ບັນດາທ່ານ
ມັນຊິໄດ້ຍິນສຽງບໍ່ຊັດປานใดพ่อแม่พี่น้อง
ຖືວ່າເຈົ້າພາບ
ເພາະວ່າເຂົາເຈົ້າເປີດເພງ.
ຍິນດີຕ້ອນຮັບບັນດາທ່ານ
ສາວຝົນງາມເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເນາະ. ບັນນີ້ກໍສະຫຼັບຊັບສາສີ
ຂອງກິນເຂົາເຈົ້າກໍຊິມີຍຳເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເຂົາເຈົ້າແພັກໄວ້ ຍຳແລ້ວກໍຕົ້ມ
ຄວາມສຸກສະໜານສາ
ແລ້ວກໍຊິມີເຄື່ອງດື່ມນິດໜຶ່ງເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າ ເອົ້າ ເອື້ອຍນ້ອຍ ຈ້າ ສະບາຍດີ. ໂອ້ຍ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີຄ່ະ. ແຕ່ກໍ <laughs> ບັນຍາກາດຢູ່ດອງກໍມີປະມານນີ້ພໍ່ພີ່ນ້ອງ. ປ້າ ມີແຕ່ຜູ້ສາວງາມພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດອງຈະເປັນດອງເຈົ້າບ່າວເນາະພໍ່ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນຜູກແຂນເຈົ້າບ່າວຊື່ໆ. ອັນເດ້ເຈົ້າບ່າວນຸ່ງເສື້ອສີຟ້າເນາະ. ມີເຄື່ອງສຽງພ້ອມເບິດນີ້ ຄີບອດພ້ອມ. ບັນຍາກາດກໍມີພຽງສ່ຳນີ້ແຫຼະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ສາວສຸກກໍບໍ່ທັນໄດ້ກິນເຂົ້າເຊົ້າເນາະ. ປ້າ ມີແຕ່ຜູ້ສາວງາມ. ຜູ້ສາວບ້ານຄີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໃຈງາມ ເຂົາເຈົ້າຫຍິບຂະໜົມເອງງາມເລີຍ. ສາວຝົນເຫັນແຕ່ທາງຫຼັງ ຈົນບໍ່ຈື່. ສາວສຸກຊິເບິ່ງສາວຝົນຟ້ອນລຳວົງຢູ່ບໍ່ມື້ນີ້. <laughs> ສາວຝົນຊິຟ້ອນລຳວົງຢູ່.
ຕັ້ງ ເນັດຕັ້ງຢູ່.
ໂອ້ຍ ສຽງກໍຊິບໍ່ໄດ້ຍິນຊັດ ສຽງບໍ່ໄດ້ຍິນຊັດກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີພໍ່ພີ່ນ້ອງ.
อันนี้จะเป็นอบนะพ่อพี่น้อง <laughs> อบสี อบหนังมัน
ทุกคน
ลาบดิบตัวนี้
ที่มา งานวิวาห์ของเราวันนี้ ขอต้อนรับด้วยความยินดี
ปีนี้เป็นงานแรกพ่อพี่น้องที่สาวสุขแบบมาออกงาน
สุภาพสตรีบุรุษทั้งหลา
งานแรกของปี
ย นางไอพรใส พร้อมด้วยน้ำใจของ
เจ้าบ่าวของเพลง
มากมาย เจ้าภาพแต่งงาน ทั้งสองทางขอบใจหลาย
เราเอาเมีย บ่บ่น
ที่มาอบอุ่น
เราเอาเมียบ้านใด เราเอาเมียบ้านใด
วันนี้พี่น้องเจ้าภาพแต่งดองขอเชิญทุกท่าน เชิญรับประทาน อาหารเพื่อร่วมสำราญเป็นเกียรติพวกเขา อาหารเต็มปากของแก้มสุราเครื่องดื่มเบียร์เหล้า พวกเขาจะทานเพื่อพวกเจ้า เชิญเลือกเอาทานตามสบาย
เห็นอยู่บ่
หากมีสิ่งใด
เห็นอยู่บ่
บ่ถึกใจ หรือเครื่องขา หรือว่ามาลายา ว่าจะพังพา อาจบอกเพียงพอ หากคนบ่ทันและสิ่งหลายอันขาดตกบกพร่อง พวกเขาเจ้าภาพทั้งสองขอให้พี่น้อง
กินข้าวกันเนาะทุกคน
จงได้ อภัย บัดนี้ เดินทางกลับบ้านขอให้มีโชคอย่ามีทุกข์อย่ามีโศ
แซ่บบ่
กอย่ามีโรคเบียดเบียนหา อายุมันยืน มันคืนนอนหลับฝันดี ให้ถูกหวยลอตเตอรี่ เป็นเศรษฐี ขออภัยนะแต่ว่าเสียงอย่างเสียงไปหนึ่ง สามเสียงเรื่องนี้จะได้ไหมครับ เอาเกียร์ตัวก็จะตอบเลย
เพิ่นกำลังผูกแขนพ่อพี่น้อง ตอนนี้เพิ่น ผูกแขนเจ้าบ่าวเนาะ น่าจะเป็นมื้ออื่นที่เพิ่นสิแห่เขยไป บ้านเจ้าสาวเนาะ ตอนนี้ผูกแขนเจ้าบ่าวก่อน
และปวดท้องห้องพญาต้องหอยมี ให้ลูกนอนหลับฝันดีในห้องพระเทพห้องสู่เฮือนตรงหนักเพื่อมงคลหลังใหญ่พ่อแล้วต่างทั้งไทยจงอยู่สุขสบายเต่าเขาตาต่อเขาเขาสู่นิพพาน เป็นสถานอันวิเศษด้วยฤทธิ์เดชของคุณพระรัตนตรัยว่าไสยสุภวังไสยมังคละสยมหามงคล จงอยู่สุขสมบูรณ์ตลอดกาลนานเถิด สาธุ ยะถาวริวงศ์ปุโรสัพพะลังมาเจยะตุอุอาอุโรตุมาปสุทธิอนุภาเวนะปสุทธิสังฆาอนุภาเวนะสาธาโสถีภวันตุเตสัพพิติโยวินาสัพตุสัพพโลโควินาสัพพิมาเตภวันตายโยสุขีทิกายุโกภาวะอาภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายิโนสัตโลธัมมาวัฏันติอายุโนสุขังอา
ไปซาพลเมื่อ <laughs> เมื่อ <laughs> ไปเมื่อ ซาพลบอกว่ากดมาทันในแปรตัง <laughs> ซาพลสิบเมื่อเอา เขาจะปิดเพลงไว้ก่อนตอนนี้ผูกแคนจะวาว เราก็จะกินต่อพ่อพี่น้อง เพราะว่าย่ำเฮากินจานที่สองเดียว โอ้ย จะเบิดแล้ว
เชือดมาใช่ไก่นี่
ใช่ ไปหาสาวไก่สด อย่างเหรอ ใช่ว่าคือเนี่ยบ่เห็นเหรอ โอ้โหบ่เห็นไก่
แปลกกวน
เออก็จะขึ้นมาบ้านน้ำข่อยโอ้ยอย่าทำอย่างนั้นไม่
มันไม่ดีบ่
เออ สวัสดีค่ะ
สบายดี
ผู้สาวบ้านคีรีพ่อพี่น้องลูกติด
เอ้ยบอกถึงใจผู้สาวบ้านคีรี
เออผู้สาวบ้านคีรีเนาะ มีแต่ผู้สาวพ่อพี่น้องนี่กับผู้สาว สาวไก่สด
อ๋อ
ยังก็
มือไรงานจังกะ
มือได้งามจะกายเขากองมือนั้นมือนั้นกินยังกินมะม่วง มือนั้นกินมะม่วงใส่กับเขาแคน
ไอ้รับ ก็มีอะไรนะ
สบาย
สบายดี
สบายได้
ຄືບໍ່ຊວນລາວມານັ່ງພີ້
ຊ່ອງໃດນີ້ ຊ່ອງໃດນີ້?
ນ້ອງສຸກສາວລາວໃຕ້.
ບໍ່
ເຂົ້າໄປແຊ ເຂົ້າໄປແຊ.
ຂ້ອຍຊິເຊີນເຈົ້າໄປຊ່ອງສາວນ້ອຍຊອຍແຄບເດີ.
ຮະ?
ເຈົ້ານ້ອຍຂ້ອຍຊິເຊີນເຈົ້າໄປຊ່ອງສາວນ້ອຍຊອຍແຄບ.
ເອີ ສາວນ້ອຍຊອຍແຄບເດີວະ. ແຍ່ເອົາຕິ ຊອຍແຄບກັນແຍ່.
ໂອ້ຍ ມັນຊອຍແຄບ ເພິ່ນມັກ ເຈົ້າຕ້ອງເຂົ້າໃຈເທົ່ານັ້ນ.
ເອີ ເພິ່ນມັກແຍ່ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນມັກແຍ່ເດ້. ມອງແຄບໆ ເພິ່ນແຮ່ງມັກ.
ເອີຍ ບຽດໆໄປ.
ເອີ ບຽດໆ ຊີໆ ໄປນຳໝົດນະ.
ເອີ ດຽວໆ ຈະເປັນຫຍັງກິນບໍ່ໄດ້.
ເອົາຕົວລາວ
ຈະເປັນຫຍັງ ຈະເປັນ
ມາກ່ອນ.
ເອີ ເຈົ້າດີ
ຜູ້ສາວນ້ອຍ ຜູ້ສາວແຜດ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ.
ນັ່ງເຫັນດອກຂຽດ ເອົາກ້ອງໄປມາປິ່ນໜ້າ
ແຜດ.
ມັນອາດຈະຈັ່ງເອົາມາໃຫ້
ຢູ່ນະຄອນວຽງຈັນ ຈຶ່ງຢາກຜູກພັນກັບນ້ອງແກ້ວຕາ ສາວໜ້າໃສ ໃຜໄປແລ້ວບໍ່ລືມລາ ສົມຄຳລືຊາ ເມື່ອໄດ້ມາພົບນ້ອງຄົນດີ ລູກຫຼານອົງແກ້ວ ສົມແລ້ວທີ່ເປັນສະຕີ ນັບວ່າອ້າຍໂຊກດີ ພົບພໍ້ນາລີທີ່ງາມ นาไซเขตใต้แดนสารวัน อยากได้จอมขวัญมาอยู่คู่กันเคียงขวัญหักอาย เห็นข้าขายส่ง มาเข้าสั่งหวานจับใจ สมคำสาลือไปไกล มาเผานาใสถือใจแท้ เด วันนี้ จากลาน้องสาวนาใส ขอฝากเพียงกายฝากหัวใจฝากไว้ กับนาง คนบุญอยู่ คงได้สมปรารถนา เป็นสีวันอายปรารถนา น้องสาวคีรี นาใส เขตใต้แดนสารวัน อยากได้จอมขวัญมาอยู่คู่กัน
พ่อพี่น้องตอนนี้สาวสุกได้เดินทางมาแต่งานดองเลยเนาะสาวสุกมาเลยสาวสุกอาบน้ำเรียบร้อยแล้วออกมามันหอนแห้งพ่อพี่น้องสาวสุกมาหอดกับฝ่าเอาไปอาบน้ำเลยเนาะ มื้อนี้สาวสุกได้พาพ่อพี่น้องพา FC ทุกคนเนาะไปเบิ่งบรรยากาศสาวสุกไปงานดองงานแรกของปีเลยพ่อพี่น้องปีนี้สาวสุกเราก็ได้ไปงานดองเนาะแต่ว่างานนี้ก็สิเป็นเขาเจ้าผูกแขนเจ้าบ่าวซื่อๆพ่อพี่น้องมื้ออื่นเพิ่นน่าจะแห่ไปเฮือนเจ้าสาว
มื้ออื่น มื้ออื่นผูกแขนเจ้าสาวมื้ออื่นกูสิพาไปดอกมื้ออื่น
แม่น อยู่ทางโคโอ้มื้ออื่นบ่เบางานตัวนี้นะผูกแขนไอฮิโนะนี่เพิ่น
เออ
ผูกแขนไอโนะค่ะเพิ่นสิแห่เจ้าบ่าวไปเนาะมื้ออื่นเพิ่นสิเอาไปเพิ่นสิแห่ไปเฮือนเจ้าสาวหั้นนะแต่ว่ามื้ออื่นหั้น สาวสุก็สิไปดองคือกันอย่าสิติ๊กติเด้ <laughs> แม่ยายหนูถือกล่องให้ สาวสุก็สิไปงานดองคือกันแต่ว่างานนี้สิเป็นงานเจ้าสาวเนาะพี่น้อง สาวสุขสิไปเพิ่นสิมีการเข้าพาขวัญมื้ออื่นนี่แต่ว่าคนละงานกันพ่อพี่น้องมื้อนี้หั้นงานอยู่บ้านสาวสุขเองอยู่บ้านคีรีเนาะสาวสุขไปผูกแขนเจ้าบ่าวซื่อๆเนาะ
มื้ออื่นงานเมืองใหม่
แต่ว่าสาวสุขมาแล้วก็พาอาบน้ำเลยมันร้อนแรงพ่อพี่น้อง คลิปก็สิมีการพอลำวงแล้วก็อิหยังเสียงเพลงมันสิดังแหน่พ่อพี่น้องมันสิได้ยินเสียงสาวสุขเว้าบ่ชัดปานใดเนาะแล้วก็สาวสุขสิมีอีกคลิปหนึ่งเนาะเอื้อไก่สาวไก่ซนเพิ่นฮ้องเพลงสาวสุขก็เอาบรรยากาศฮ้องเพลงมาฝากพ่อพี่น้องคือกันเนาะต่อจากคลิปนี้ก็ฝากทุกคนไปรับชมรับฟังพ่อพี่น้องแต่ว่าเสียงมันก็สิบ่โอเคปานใดบ่แม่นเสียงคนฮ้องเลยแบบว่ามันดังเนาะพ่อพี่น้องจักสิเป็นจั่งใด ก็ฝากไปเบิ่งไปกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามช่องน้องสุขสาวลาวใต้เด้อพ่อพี่น้องเป็นกำลังใจให้กันแหน่เนาะ คลิปนี้ก็เบิดเพียงส่ำนี้พ่อพี่น้องสาวสุขขอลาไปก่อนเนาะ พ้อกันคลิปหน้าบ๊ายบาย